ที่นี่จะเป็นศาลของ ปู่ศรีสุทโธนะคะจะเป็นหนึ่งในสี่ที่อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ตอนนี้ก็มีผู้ที่ มีความศรัทธานะคะมากราบไหว้สักการะบูชาเราจะพาไปดู ใกล้ๆนะคะ ใครที่อยากจะเดินทางมาสักการะบูชากราบไหว้ก็สามารถเดินทางมาได้นะคะตอนนี้ ก็ยังมีผู้คนที่มีความศรัทธาในองค์ปู่องค์ย่าก็มา ขอพรกันนะคะอาจจะน้อยลงบ้างนะคะจากเมื่อก่อนนะคะ แต่จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ตรงข้ามจะใกล้กับศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมินะคะ ก็จะมีคนที่นำ รูปปั้นนะคะที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ งูจงอางนะคะมาถวาย เพื่อปก ปักรักษา ที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะคะ บริเวณด้านหลังตรงนี้ก็จะ มี สระน้ำนะคะประดับด้วย รูปปั้นขององค์พญานาคสีเขียวนะคะซึ่งเป็นตัวแทนขององค์ปู่ศรีสุทโธ มีลูกแก้วสีเขียวอยู่ ตรงกลางด้วยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยมาที่นี่นะคะตอนนี้ ก็สามารถเดินทางมาได้หากไม่ไม่สะดวกที่จะเดินทางไปที่คำชะโนดนะคะ บริเวณด้านหลังก็จะมี ศาลนะคะเป็นศาล เรียกว่าศาลตายายนะคะ ตรงนี้ ก็จะมีคาถาบูชา พญานาคของสมเด็จ ปู่ยมโลก ไว้ด้วยนะคะใครจะนำน้ำ สีน้ำแดงน้ำบริสุทธิ์ก็สามารถนำมาถวายให้กับ ตากับยายได้นะคะเป็นศาลเจ้าที่นะคะคำกล่าวไหว้เจ้าที่ตายายนะคะ ตรงนี้ธิดานาคีเคยมา ไหว้สักการะบูชา หลายครั้งแล้วนะคะ และครั้งนี้เป็นครั้งที่บอกได้เลยว่าผู้คนบางตามากนะคะปกติมาแล้วก็จะมีคนที่ผ่านไปไหน นะคะ จะแวะเวียนมากราบไหว้อย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นบรรยากาศจะค่อนข้างดี เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ตรงข้ามกับศูนย์ไปรษณีย์สุวรรณภูมินะคะ สามารถเดินทางมาได้